สวัสดีนะครับผมสำหรับ EP นี้ก็จะมาแจกชุดกลองเพิ่มเติมนะก็คือเจ้า EZX Vintage ตรงนี้นะครับ ซึ่งต้องใช้ควบคู่กับปลั๊กอินกลอง EZ Drummer 2 แล้วก็ Superior Drummer 3 นะครับซึ่งเพื่อนๆต้องทำการติดตั้ง 2 ตัวนั้นก่อนนะครับ ถึงจะใช้ชุดกลองชุดนี้ได้นะครับ ซึ่งผมเองก็เคยแจกไปหมดแล้วนะครับเพื่อนๆครับผมสามารถไปดูใน EP เก่าๆได้นะผม เดี๋ยวเรามาดูวิธีการติดตั้งกันเลยนะครับเพื่อนๆครับเมื่อเราทำการดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้เราจะมาทำการติดตั้งกันนะเพื่อนๆก็ทำการคลิกขวานะผมแล้วก็เลือกเป็น extract here นะเพื่อนๆครับผมนี่นะก็จะได้ตัวนี้มานะเป็น EZX 2 นะ EZ Drummer นะเป็น Vintage นะเป็นชุดกลอง Vintage นะเพื่อนๆก็ดับเบิลคลิกซ้ายเพื่อทำการติดตั้งไปเลยนะครับผม ซึ่งวิธีการติดตั้งนั้นก็ไม่ยุ่งยากอะไรนะเพื่อนๆผมนี่นะเขาจะทำการ extract แบบนี้นะผม ซึ่งก็จะเข้าไปอยู่ในนี่นะครับเพื่อนๆในโปรแกรม Data นะเพื่อนๆกับ Tooltag นะครับผม เราก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะจากนั้นก็พับเก็บหน้าต่างนี้ไปเลยนะเพื่อนๆ ทีนี้ให้เพื่อนๆกดปุ่ม Option นะผมนี้นะก็เข้าไปที่ Preference นะครับ เลือกเป็น VST นะแล้วก็กดปุ่ม Edit นะผมแล้วก็ ไปกดปุ่ม Add เข้ามาเลยนะครับซึ่งเป็นนี่นะครับ ได้ C Program Files x86 Reaper VST ตรงนี้นะเพื่อนๆครับก็ไป Add เข้ามานะแล้วก็กดปุ่ม Rescan ไปหนึ่งครั้งนะครับผมนี้นะ จากนั้นก็รอสักแป๊บหนึ่งนะเมื่อเสร็จแล้วกดปุ่ม Apply แล้วก็โอเคไปเลยนะครับ ก็สร้างแท็กขึ้นมา1แท็กนะครับผมนี้นะ ก็เลือกเป็น Channel 10 นะเป็นชุดกลองนะครับก็กดปุ่มสีแดงๆตรงนี้นะครับ จากนั้นก็กดปุ่ม FX ไปเลยนะผมนี้นะ เพื่อนๆก็กดปุ่ม New นะผมก็ไปเรียกขึ้นมานะผม ซึ่งตรงนี้ผมเคยติดตั้งไว้แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะครับ ก็เข้าไปดูที่ EZ Drummer นะเพื่อนๆนี่ครับผมนี่นะ เมื่อเราเจอ EZ Drummer แล้วนะเพื่อนๆครับผมเนี่ยเขาจะอยู่ที่ VSTI นะครับก็กดปุ่ม Add เข้ามาเลยนะครับผมนี่นะ ก็รออีกสักแป๊บหนึ่งนะครับผม ซึ่งนี่นะเป็นวินเทจนะก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆสามารถเคาะดูได้นะผมเนี่ย นะผมก็สามารถกด ใช้งานได้ทุกปุ่มนะเพื่อนผมเนี่ยก็จะมีเบราว์เซอร์ให้เราด้วยนะผมเห็นไหม ตรงนี้ก็รอให้เขาโหลดเสร็จก่อนนะเพื่อนผมนี่ลองเลือกดูนะนี่นะ ลองเลือกเป็น intro ดูนะผมนี่นะลองกดเล่นดูนะ ก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆผมนี่นะ ก็จะมีมิกเซอร์มาให้เพื่อนๆสามารถนำไปปรับใช้งานได้ด้วยนะก็จะมีพวก kick snare นะครับผม overhead นะครับแล้วก็มี amp มีอะไรเงี้ยนะเพื่อนๆผมก็สามารถเลือกปรับกันได้นะผมมี reverb ค่าต่างๆนะผมมี shaker ด้วยนะครับผมนี่นะแล้วก็ tambourine นะ ซึ่งชิ้นไหนที่เล่นอยู่มันจะมีแถบ สีเหลืองขึ้นมาแบบนี้นะเพื่อนๆผมนี่นะ โอเคนะผมเดี๋ยวไปดูกับ Superior Drummer 3 เลยนะเพื่อนๆผมนี่นะ ก็กดปุ่ม Add เข้ามาเลยนะผม แล้วก็ไปเลือก Superior Drummer มาเลยนะครับ อันนี้นะ ตรงนี้เป็น Superior Drummer 2 นะเดี๋ยวเราไปดูที่3กันก่อนนะเพื่อนๆครับผมนี่นะ ก็กดปุ่ม Add เข้ามานะผม ก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆนะผมเนี่ยเป็น Superior Drummer 3นะผมก็ลองกดเล่นดูนะ ซึ่งก็จะมีกรุ๊ปให้เราด้วยนะเพื่อนๆผมเนี่ย กดกรุ๊ปไปตรงนี้นะเพื่อนๆผมนี่นะ อันนี้นะเพื่อนๆก็จะมีกรุ๊ปให้เรานะเพื่อนๆผมนี่นะ ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถที่จะ เลือกแล้วก็กด ได้นะเพื่อนๆผมก็รอแป๊บหนึ่งนะรอเขาโหลดก่อนนะผมก็ลากมาวางนะผมนี่นะ จากนั้นลองกดเล่นดูนะผมนี่นะ ก็จะประมาณนี้นะครับผม โอเคนะก็นำไปใช้งานกันดูนะเพื่อนๆครับผม สำหรับ EP นี้ก็คงจะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ใน EP หน้าเลยนะครับผม